Are you ready?
สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ผมจัดโปรอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นรถ 4 ประตู 2.2 เกรด Z นะครับ 4 ประตูตัวยกสูงนะครับ เกรด Z เกียร์ธรรมดา จัดโปรอยู่ที่ 59,000 บาทนะฮะสำหรับเจ้าคันสีขาวมุกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นในเรื่องของค่างวดให้ดูเลยนะครับสำหรับเจ้าสีขาวมุกคันนี้นะครับ ค่างวดก็จะตกประมาณ 13,000 เศษๆนะครับ สำหรับเจ้าขาวมุก แต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเทา สีดำนะฮะราคาค่างวดของเขาจะถูกกว่าสีขาวมุกอยู่ อีกประมาณ100กว่าบาทต่องวดนะครับ ทุกสีใช้เงินดาวน์เท่ากันเลย 59,000 บาทสำหรับเจ้าเกรด Z สีขาวมุก นี่นะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับ ที่อยู่ในโปรโมชั่น 59,000 บาทก็คือ ผมฟรีค่าจดทะเบียนให้เลยนะครับ ค่าจดทะเบียนในปีแรกนะฮะ 6,500 บาท ผมฟรีให้เลยสำหรับค่าจดทะเบียนปีแรก ส่วนประกันภัยชั้นหนึ่งกรอบป้ายผ้ายางอุปกรณ์อื่นๆนะครับ มีแถมให้ครบทุกรายการเลยนะฮะสำหรับโปรโมชั่น 59,000ตัวล้อนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะเปลี่ยนล้อแม็กเป็นแบบตัวลายล้อแม็กสวยงาม ผมเปลี่ยนให้ฟรีๆเลยนะครับ ไม่มีคิดเงินเพิ่ม แต่ว่าในส่วนของล้อแม็กที่ผมเปลี่ยนให้นะฮะที่เป็นแม็กสวยงามเนี่ยก็จะเป็นล้อขอบ 18 เหมือนเดิม เพราะว่ารถเดิมๆนะฮะเกรด Z ตรงนี้ก็จะเป็นล้อขอบ 18 อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าลูกค้า อยากมองเป็นทางเลือกนะครับ ว่าต้องการเป็นแม็กสวยงามนะครับแม็กซิ่งแม็กแต่งผมก็เปลี่ยนให้เลยเป็นขอบ 18 เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นลายสวยงามนะครับ เปลี่ยนให้ฟรีเลย แล้วก็ในส่วนอุปกรณ์อื่นๆ เหมือนเดิมนะครับ มีแถมให้ครบนะฮะพวกคิ้วกันสาดพวกนี้มีให้เลย แล้วก็ตัวฟิล์มกรองแสงทางผมเนี่ยแถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้เลยยี่ห้อไฮคูลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลย 40 60 80 นะครับ ก็อยู่ในโปรโมชั่นไม่มีคิดเงินเพิ่มนะฮะลูกค้า แจ้งในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลย เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยนะครับของไฮคูพวกพื้นปุกบะ liner ต่างๆ มีแถมให้ครบอยู่ในโปรโมชั่นนะครับ เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 59,000นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนลูกค้าจะเลือกเป็นโปรโมชั่นอื่นๆ ก็ได้นะครับ จะดาวน์60,000 70,000 80,000 100,000ลูกค้าแจ้งได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าจะสะดวก ในงบที่เท่าไหร่แจ้งได้เลย มาดูออปชันเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับสำหรับ 4 ประตูเกรด Z ตัวยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับออปชันเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาภายในก็จะประมาณนี้เลย ตัวพวงมาลัยจะหุ้มหนังมีระบบล็อกความเร็วมาให้เรียบร้อยสวิตช์ multifunction เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆครบเรียบร้อยหน้าจอนี่นะครับหน้าจอจะเป็นขนาด 7 นิ้วนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อย นะครับเกียร์ธรรมดาขนาด 6 สปีดแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้สำหรับเครื่องยนต์ 2.2 ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับ นี่นะฮะเครื่อง 2.2 ทุกรุ่นของ ISUZU ของเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดทั้งหมดเลยเปลี่ยนเกียร์ออโต้แบบใหม่เลย ในการตกแต่งภายในสำหรับเกรด Z ก็จะดูหรูหรากว่าเกรด L นะครับแต่ว่าในเรื่องของราคาค่าตัวต่างๆของเขาก็จะเพิ่ม จากเกรด L ขึ้นมานิดหน่อยนะครับเบาะหนัง ตัวเบาะหนัง เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเรียบร้อยเป็นเบาะแบบคูลแม็ก นี่แผงข้างประตูต่างๆนะครับจะบุนุ่มให้เรียบร้อยเลยแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเกรด Z เกรด Z รุ่นยกสูง 4 ประตูหรือว่าเกรด Z 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับก็จะมีช่องแอร์ทางด้านตอนหลังมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูในเรื่องของโปรโมชั่นสำหรับเกรด Z รุ่นนี้เพิ่มเติมนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจ 4 ประตูเกรด Z รุ่นนี้ ก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับนี่ 2.2 เกรด Z Max Force จัดโปรอยู่ที่ 59,000 บาท โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นของรถรุ่นนี้หรือว่า รถรุ่นอื่นๆนะครับก็สอบถามกับผมมาได้เลย เบอร์โทรอยู่ในคลิปนี้แหละแล้วก็ ID LINE ของผมอยู่ด้านล่างคลิปสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อสอบถามในเรื่องของโปรโมชั่นกันได้เลย วันนี้ต้องขอตัวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
Are you ready?